สวัสดีจ้า พี่กิฟฟี่ฮีโร่มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้นะจ้า อยากสิมาเว้าให้ฟังทุกคนเลย ว่าสิมาเว้าว่าภาษาไทยของเฮานี่มีทั้งไทยอีสาน แล้วก็ไทยพวน ต้องบอกว่าไทยพวนค่อยถืกเด้อจ้า บ่แม่นว่าไทยพวน ก็คือภาษาไทยของเฮา อย่าลืมว่ามีทั้งภาษาไทยอีสาน ภาษาไทยพวน แต่พี่กิฟเนาะจ้า เป็นสาวไทยพวนเด้อจ้า หลายๆ คนอาจสิบ่เคยได้ยินได้ฟังกันเนาะจ้าว่า เอ๊ะ ภาษาอีสาน หรือว่าภาษาใดกันแน่ อันนี้เขาฮ้องว่าไทยพวนจ้า ก็เป็นภาษาอีสานคือกันนี่ล่ะ ภาคกลาง ภาคอิหยังหลายๆ คนเขาก็บ่ฮู้ดอกจ้า เขาก็สิคิดว่าเป็นคนอีสานหรือว่าเป็นคนเหนือ เพราะว่าภาษาที่เว้ามานี่มันก็คือภาษาเหนือพร้อมจ้า แต่ว่าอยากสิบอกเลยจ้าว่าเป็นสาวไทยพวน 100% จ้า บางคลิปที่อัดไปแล้ว ที่เว้าเป็นภาษาอีสานหั้นก็คือส่วนมากคนอีสานสิเว้าลาว แต่อย่าลืมว่ายังมีสาวไทยพวนพร้อมเด้อจ้า สาวไทยพวนนี่หลายๆ คนอาจสิเคยได้ยินจ้า ในวงการ ทางภาคเหนือก็มี ทางภาคอีสานเฮาก็มีหลายจังหวัด มีการจัดทริปไปทัวร์หลายๆ จังหวัดที่มีไทยพวนหลายๆ ต่างๆ นานาเกิดขึ้นเนาะจ้า อันนี้ก็บ่ได้เว้าถึงประวัติเนาะ แต่สิมาเว้าคร่าวๆ ให้ฟังก่อนว่าภาษาที่เว้านี่คือเขาฮ้องว่าภาษาไทยพวนจ้า แล้วเดี๋ยวสิมาสอนเด้อจ้าว่าภาษาไทยพวนนี่มันมีอิหยังแหน่ มีคำเว้าคำหยังแหน่ที่นอกเหนือจากเป็นภาษาอีสาน มีหลายคำเหลือเกินจ้า ที่มันต่างจากภาษาอีสาน ลาวอีสานน่ะเนาะจ้า ที่ไทยพวนเว้ากัน อันนี้ก็ฟังดูแปลกๆ แม่นบ่ล่ะจ้า เดี๋ยวจั่งใดก็ไว้ต่อกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ อันนี้ก็สิเว้าสู่ฟังพอคร่าวๆ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดแล้วเฮาค่อยพ้อกันคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมสาวไทยพวนอย่างพี่กิฟฟี่ฮีโร่ไว้นำอ้อมอกอ้อมใจนำเด้อจ้า โอเคเด้อ ไปต่อคลิปหน้าเด้อ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง สำบายดีกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ